คุณโควิดคือคือชนะชนะทุกสิ่ง
รอ
ถ้าเราจะรอดเราต้องรอดไปด้วยกันและเราต้องรอดไปด้วยกันให้ได้
จริง สวัสดีค่ะ อยู่กับแพรวหัสยาเช่นเคยนะคะ กับเจาะใจ The Lounge วันนี้แพรวพามาที่โรงแรมสุดหรูใจกลางเมืองค่ะ จะบอกว่าชั้นบนของที่นี่เนี่ยสามารถมองเห็นวิวกรุงเทพได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ แน่นอนว่าที่นี่เนี่ยเป็น World First Vertical Destination หรือว่าศูนย์รวมร้านอาหารและบาร์ชื่อดังระดับโลกค่ะ พูดแบบนี้แล้ววันนี้บอกเลยว่าเราจะมาคุยกับบุคคลที่อยู่เบื้องหลังแห่งความสำเร็จนี้ นั่นก็คือคุณอีน นราวดีบัวเลิศ หรือว่าพี่อีนนั่นเอง สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่ตอนแรกจะเรียกพี่เรียกคุณนี่คือแบบขออนุญาตอยากคุยแบบกันเองอะไรอย่างงี้นาย
เรียกพี่แล้วกัน
เรียกพี่ละกันนะคะ
ค่ะ <chuckles>
พี่อีนนะคะ
ค่ะ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนทราบกันดีว่าเลอบัวเนี่ยเป็น destination ที่เป็นขวัญใจของชาวต่างชาติ ชาวไทยด้วย เพราะ
ค่ะ
เป็นที่ตั้งของร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์สองดาวถึงสองร้าน พ่วงด้วยตำแหน่ง Best Service จากมิชลิน ซึ่งเป็นอะไรที่ที่มันยากมาก
ค่ะ มีที่เดียว
ค่ะ มีที่เดียวในประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ถามก่อนเลยความภูมิใจเป็นยังไงบ้างคะที่ได้ขนาดนี้
โอ้โฮ ไม่ต้องสืบเลยค่ะภูมิใจที่สุด
ไม่ต้องสืบเลย ค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่มีคนเข้ามาให้เกียรติเราแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเครื่องเป็นกำลังใจดีกว่าให้กับตัวพี่เองแล้วก็กับทีมงานด้วยว่าสิ่งที่เราทุ่มเทใจที่เราใส่ลงไปทุกๆสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีคนเห็นและมีคนเห็นคุณค่า
การันตีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราอยากจะมาคุยถึงแต่ละ detail ของเลอบัวว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็น destination ที่เป็นขวัญใจหลายๆคนมากๆ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะมาคุยเรื่องของการผ่านวิกฤตหนักๆเลยสองครั้ง
ค่ะ
ตั้งแต่ยุคต้มยำกุ้งเนาะ
ต้มยำกุ้งปี สี่สิบ
สี่สิบ แล้วก็ล่าสุดเลยคุณโควิด
ใช่ โอ้โฮ คุณโควิดค่ะ
คุณโควิด ก่อนที่จะมาคุณโควิด เราไปคุณต้มยำกุ้งก่อนตอนนั้น พี่อินเริ่มทำงานหรือยังคะ
ตอน คือตอนนั้นเป็นปีที่เรียนจบ
ค่ะ
ปริญญาตรี ไฟแรงมากตั้งใจมีความฝันเยอะแยะมากมายไปหมด
<laughs> ณตอนนั้นเนี่ยเลอบัวเป็นยังไงบ้าง
วันนั้นยังไม่มีเลอบัว
วันนั้นมีเลอบัวแต่มีธุรกิจของที่บ้านอยู่แล้ว
มีธุรกิจของที่บ้าน ธุรกิจของที่บ้านก็คือพวกอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
และก็อาคาร State Tower ก็เป็นหนึ่งในโครงการหลัก
อืมซึ่งเป็นที่ตั้งของเลอบัวเนี่ยแหละ
เป็นที่ตั้งของเลอบัวก็คืออาคารนี้
อ่า เพียงแต่ว่าแค่ชื่อโรงแรมยังไม่ได้
ยังไม่ได้เกิดเป็นช่วงในอยู่ในระหว่างการก่อสร้างค่ะยังสร้างไม่เสร็จเลย
โอเค ค่ะ
เดิมอะนะคะ อาคารหลังนี้ถูกสร้างขึ้นมาเป็นศูนย์จิวเวลรี่
อ่า
แล้วก็เป็นทำออฟฟิศ
ค่ะ
แล้วก็ทำเป็นคอนโด พอกำลังซื้อหาย ก็มีการปรับเอาส่วนของคอนโด มาเป็นโรงแรมแทนเราเอา demand ส่วนที่หายไปจากภาคอสังหาริมทรัพย์
อืม ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนมาเป็นเรื่องของการธุรกิจด้านส่งเสริมการท่องเที่ยวเพราะว่าการท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยเติบโตอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ คือช่วงนั้นคือเป็นชุก ช่วงเติบโตเลย
แน่นอนเพราะว่ายิ่งเติบโตเพราะอะไรฮะเพราะค่าเงินบาทลดลงถูกไหมมันเป็นช่วงบูมเลยแหละของธุรกิจภาคการท่องเที่ยว
ค่ะ อ๋อ อา ค่ะ
เพราะว่าเงินราคาเดียวกันเนี่ยจากที่เขาต้องจ่ายเท่านี้อยู่ดีๆข้ามคืนเราก็ถูกลงมาอย่างชนิดที่ว่าแบบปุ๊บปั๊บรับโชคเลยเขาก็มาเขาก็เลยหลั่งไหลมามันก็เลยทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยเติบโตมาอย่างต่อเนื่องแบบค่อนข้างแข็งแรงด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ เขาก็เลยมา โอ้ แต่ในแง่เรา เราทำอสังหา เราถือว่าเราเจ็บแต่เราก็ต้องไป
อ่า เจ็บมาก เราก็ปรับตัวเลย
ปรับตัวไปตรงนั้นแทน
ถูกต้อง
ณ ตอนนั้นน่ะรู้ได้ยังไงคะ
ค่ะ
พี่อินรู้ได้ยังไงว่ามันจะมาแบบนี้ เราก็เพิ่งเรียนจบ อาจจะยังไม่ได้มีประสบการณ์แบบธุรกิจของเลอบัว โรงแรมเลอบัวเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
โรงแรมเลอบัวเกิดจากร้านอาหารพี่ทำร้านอาหารก่อน
อา ทำร้านอาหารก่อน
อ่าคือพอพอเราพอเราเรียนจบกลับมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ไปทำร้านเออไปทำไอ้นี่ก่อนไปทำหมู่บ้านก่อน
ค่ะ
หนึ่งในโครงการของธุรกิจครอบครัวเนี่ย
ค่ะ
อยู่แถวแถวประชาชื่นตอนนั้นนะคะเป็นหมู่บ้านโลไรส์ก็ไปทำหมู่บ้านแล้วก็ไปเรียนหนังสืออีกสองปีไปเรียนต่อปริญญาโทแต่คราวนี้เราเรียนในเมืองไทยละ
ค่ะ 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 ค่ะ
และในระหว่างที่เราเรียนปริญญาโทอยู่เนี่ยเราก็ไปเอา sales office หน้าหมู่บ้านเก่าเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นร้านอาหารเล็กๆของเราตัวพี่อ่ะมาทำธุรกิจร้านอาหารตั้งแต่ปีสี่สอง
ค่ะ
แล้วแล้วก็ทำตรงนั้นเสร็จมันก็เลยรู้ว่านี่แหละมันคือสิ่งที่ฉันใช่สิ่งที่ฉันรักแล้วพอหลังจากนั้นเรียนจบก็เลยมาทำในปี
อือฮึ
สองพันสาม นะคะก็เลยมาเปิดร้านซิร็อกโคมาเช่าพื้นที่บนโดม
อืม ค่ะ
นะคะเปิดร้านซิร็อกโค
ค่ะ
วันนั้นทางบริษัททางบ้านเนี่ยเขาไม่ได้เลือกยังไม่ได้เลือกเราเป็นผู้ดำเนินกิจการโรงแรมเขาเลือกบริษัทจากสิงคโปร์มาเปิดโรงแรม
อืม ค่ะ อืม
เปิดพร้อมๆกับเราเปิดร้านอาหารเราก็เช่าเฉพาะส่วนที่เป็นบนโดม
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็เปิดร้านอาหาร
ค่ะ
เขาก็เปิดโรงแรมควบคู่กันไปในปีนั้น
คู่กันไป แล้วไปได้ด้วยดี
ไม่ดีเท่าลงไม่เท่ากับร้านอาหารเรา
อ้าว อา
เห็นความแตกต่างอ่าทีนี้เขาเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงร้านอาหารทำไมถึงคนมันถึงได้มากัน
ทั่วโลกขนาดนั้น
มากมายทั่วโลกเปิดมาปีเดียวได้รางวัลคอนเดนาสได้นู่นได้นี่ก็เริ่มเห็นบุคลิกลักษณะของกลุ่มลูกค้าที่ชัดเจนแล้วก็เริ่มเห็นแล้วว่าเอ๊ะบางทีโรงแรมด้านล่างเนี่ยน่าจะไปในทิศทางเดียวกันนะพี่ก็เลยนำเสนอ
อืม ค่ะ
บอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นขอเป็นผู้เข้ามาบริหารโรงแรมด้วยได้ไหมทุกอืย่างมันจะได้คล้องจองมันจะได้เป็นเรื่องราวเดียวกันใช่ก็เลยสร้างแบรนด์ชื่อเลอบัวขึ้นมา
อ ม ไปในทิศทางเดียวกัน ค่ะ
หลังจากเปิดซิร็อกโคพวกเดอะโดมเนี่ยสองปีประมาณสองปีกว่าๆ
Sirocco ค่ะ อา ยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่แบบว่า ภาพยนตร์ฮอลลีวูดเขามาถ่ายเราหรือยัง
ยัง
ยังเราดังมาก่อนอ่า
ยัง เราดังมาก่อน ไม่งั้นเขาจะมาสนใจเราได้ยังไงล่ะคะ
<laughs> พอเขามาปุ๊บยิ่งดัง
โอ้โฮ คราวนี้พลุแตกพลุแตกเลย
เป็นยังไงบ้าง
พอเขามาปั๊บ หลังจากนั้นเนี่ย เชื่อไหมว่า จากที่เราเป็นที่รู้จักอยู่แล้ว
ค่ะ
ระดับหนึ่งเนี่ยประมาณหนึ่งเนี่ย
ประมาณนึงอะ
แต่ด้วยภาพยนตร์ฮอลลีวูด Box Office อันเนี้ย มันทำให้ตลาดเรากว้างแบบคราวนี้แบบ
ค่ะ อือฮึ
ทั่วโลกเลยอะ เราก็เลยได้เก็บเกี่ยว
เอ๊ ค่ะ
เนี่ย ตรงนั้นเนี่ยมหาศาลเลย คนก็เลยรู้จักเราแบบกว้างขึ้น
อืม
กว้างขึ้นกว้างขึ้น
ค่ะ บอกเลยว่าเท่าที่คุยพี่อินเป็นนัก negotiate ที่เก่งมากแน่ๆ
เขาเรียกว่าเราก็เห็นโอกาส
<laughs> เห็นโอกาสเห็นโอกาส
เห็นโอกาสแล้วก็เลยอยากจะทำให้โอกาสนั้นๆเนี่ยมันได้ผลตอบแทนที่มันคุ้มค่าที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่าย
ค่ะ อืม ในยุคของต้มยำกุ้งที่เราผ่านมาได้เนี่ย คือเราเปลี่ยนธุรกิจ
เราเปลี่ยนธุรกิจ
เราเปลี่ยนธุรกิจแล้วเราพัฒนาต่อ
ใช่ จากอสังหามาเป็นโรงแรม
มาเป็นโรงแรมและเอาร้านอาหารนำด้วยประมาณนึง
ใช่ อ่าใช่
เอาร้านอาหารนำก่อน
ใช่ เอาร้านอาหารนำก่อน
ค่ะแล้วหลังจากนั้นมา
ให้คนให้คนรู้จักก่อน มันเหมือนเป็นมงกุฎเพชรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คน คน คืออย่างงี้ ช่วงที่มีวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ย เราต้องยอมรับว่าทุกอย่างมันซบเซา
ค่ะ ค่ะ
อาคารหลังนี้ แล้วเราก็จะเห็นอาคารที่หน้าตาคล้ายๆหลังนี้ที่เมื่อมา
ค่ะ
เมื่อ เมื่อไม่สามารถผ่านยุคนั้นมาได้ ก็ยังจะเป็นอาคารร้างอยู่
ที่เป็นอาคารร้างอยู่ตอนนี้เอ่อ
ใช่
ที่มีถ่ายหนัง จี ดี เอช หนึ่งเรื่อง <laughs> ค่ะ
อ่า ถูกต้องค่ะ เราเนี่ยจริงๆเกิดยุคเดียวกัน แต่ทีนี้เรา
ค่ะ
เรา พอเรา take over มาแล้วเราปรับตัวปุ๊บเนี่ย มันก็เลยทำให้เรา คือมันคือโรงแรมก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาอสังหาเหมือนกัน แต่จากที่เดิมเนี่ย
ค่ะ
ทางบริษัทเดิมเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญแค่ขาย
อืม
เช่า เพราะมันคือหน้าที่
อืม ค่ะ
มันเป็นบทบาทของผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเราเนี่ยในฐานะที่เรามี passion ตรงนี้ และเรามี
ค่ะ
vision ตรงนี้
ค่ะ
เราก็เลยมาสร้างบริษัทบริหารจัดการด้านโรงแรมขึ้นมาเพื่อที่จะเอาพื้นที่ตรงเนี้ย
อืม ค่ะ
เช่าออกมาแล้วมาบริหารเป็นร้านอาหารและก็โรงแรม
มา อืม
เพื่อให้ ให้ ให้ตอบสนองกับการ
Trend
เทรนด์ที่มันกำลังพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องของการท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ อันนั้นคือวิกฤตรอบแรก
ค่ะ
หลังจากนั้นมันก็คงมีวิกฤตอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติ
มีไปประปราย เราก็โอเคแหละไป
แต่ หนักสุดคุณโควิด
ค่ะคุณ
เทียบได้ไหมคะอันไหนร้ายแรงกว่า
โอ้โห เอางี้นะคะ เอาทุกอันเนี่ยที่กล่าวขึ้นตอนต้นมามัดรวมกันเลยเอามามัดรวมกันเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วโยนทิ้ง
แล้วโยนทิ้ง ไม่ แล้วเอามา แล้วเอามาชนกัน เอามาทำเป็นมวยปั้มกันเนี่ยคุณโควิดคือ
เหรอ
คือชนะ ชนะทุกสิ่ง
รอ
ค่ะ
ทีนี้เราผ่านยังไง เราใช้กลยุทธ์หมัดไหนอีก
ตอนนี้เราก็ต้องปรับตัวโดยการที่หันมาสื่อสารกับคนในประเทศให้มากขึ้น
ค่ะ
เราก็ต้องสื่อสารแบบเข้มข้นมากขึ้นให้เขาทราบว่าในกรุงเทพของเราเนี่ย
อืม
ที่คุณไม่ต้องขึ้นเครื่องบินไปเนี่ย มันมีอะไรให้เราบ้าง
มันมีมิชลินสองดาวสองร้านอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
มันใช่เพราะว่าตรงนี้มันคือ World First Vertical Destination จ้ะ
ค่ะ
มีทั้งหมด สิบ outlet
อืม
สี่ ร้านอาหาร หก บาร์
การปรับตัวของเรารวมไปถึงแบรนด์เบเกอรี่ที่ตอนนี้หลายคนพูดถึงหรือเปล่าที่บอกว่าครัวซองอะไรนะ
อ๋อ
โดดเด่นเรื่องของเนยแล้วก็เชฟจากฝรั่งเศส
อ๋อโอเค อ๋อ ส่วนอันนี้ก็เป็นอีก
ค่ะ
เป็นโปรเจกต์ที่เป็นโปรเจกต์ที่คลอดมา
เป็นโปรเจกต์หนึ่ง ค่ะ
หลังจากที่มีคุณโควิดเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ
<laughs>
เราก็เลยบอกว่าเอาล่ะ ในเมื่ออ่ามันเป็นช่วงที่เราต้องปิดธุรปิดกิจการน่ะช่วงหลักๆใหญ่ๆเลยเกือบร้อยวันนะคะแล้วก็มาปิดกันอีกทีตอนโควิดระลอกสอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในระหว่างที่ปิดรอบแรกเนี่ยมันก็มีการคิดกันจริงๆแล้วคนที่เสนอไอเดียต้องให้เครดิตของทีมงานเลย
ค่ะ
ทีมงานเองเนี่ยแหละบอกว่าเอ้ยเรามาลองทำอะไรที่เป็น Delivery บ้างไหมก็เลยคิดว่าอ่ะเรามาลองทำเอาขนมปังเนี่ยมาขายออนไลน์ดูไหมเราลองมาผลิตขนมปังขายออนไลน์
ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ขนมปังเซตนี้เนี่ยขายที่
ไม่เคยขายเลย
อ๋อ ยังไม่เคยขายแต่เรามีเชฟมากฝีมือ
แน่นอนเพราะว่า
ค่ะ
Outlet เรามีทั้งหมดสิบ Outlet เราได้รับเลือกเป็นโรงแรมยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งสาเหตุที่คนประทับใจแล้วลูกค้าโหวตให้เราอะมาจาก breakfast เยอะเลยนะ
อา
เพราะเราเสิร์ฟตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมง
ค่ะ แล้วรสชาติเราเด็ด
เรา
เราเลยอยากให้คนนอกที่ไม่ได้พักได้ทานโอเค
โอ้โห ถูกถูกต้องได้ทานเพราะว่าเรามีเป็นแบบเรามีเป็นแบบเคาน์เตอร์แบบว่าเป็นเคาน์เตอร์เหมือนร้านขนมปังในฝรั่งเศสเลย
ค่ะ ไม่ไหวแล้วอะ
มีครัวซองมีทุกอย่าง
อยากลองมา <laughs> ค่ะ
นี่ต้องมาต้องมา
นอกจากจะได้ชิมเบเกอรี่แล้ว
ใช่
ชิม ได้ชิมอาหารอินเดียด้วยมาซื้อที่นี่ได้ไหม
มีมีเพราะปกติออนไลน์อย่างเดียวนะคะ
แล้วได้ดู ค่ะได้ดูนิทรรศการที่เป็นแบบ เขาเรียกเป็น เป็น เป็นนิทรรศการที่ดังมาก เกี่ยวกับการเล่นไฟ
มันเป็นการเล่นไฟการทำ digital mapping บนยอดโดมเป็นหลังคาโค้งแล้วเป็นสามร้อยหกสิบองศาอันนี้เป็นอีเวนท์ที่จัดขึ้นบนยอดตึกของตึก
ค่ะ โดมอันโด่งดัง อื ม ค่ะ
State Tower นะคะเราทาง
ค่ะ
Lutetia เนี่ยร่วมกับ House of Illumination แล้วก็จะจัดเหมือนเป็นนิทรรศการโชว์แสงไฟ
อืม
ภาพ เขาเรียกว่าอะไรงานศิลปะ
ค่ะ
บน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 หลังคาบนบนเพดานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีถึงแค่ยี่สิบห้าเมษายนเท่านั้น
โอเค
แล้วหลังจากนั้นก็แต่ Lebua เนี่ยมีขายเอ้ Lutetia by เลอบัวเนี่ยมีขายในออนไลน์
มีขายอยู่ แต่ถ้าทุกวันนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามีงานพิเศษด้วยที่จะจัดเหมือนต้อนรับสงกรานต์มีไหมใช้ใช้คำนี้ใช่ไหมคะ
อ่าเป็นอีเวนต์ เอามีมีมีอ่ะ มีงานต้อนรับงานต้อนรับสงกรานต์ก็คือว่า
ยังไงดี ค่ะ
Lebua กำลังจะทำโปรโมชั่นพิเศษ
ค่ะ
ชื่อสงกรานต์ Splash
ค่ะ
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นจากวันที่สิบสองถึงวันที่สิบเก้า
ที่เราจะเอาแกงอินเดียสาดกันไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่เรากำลังจะมีมีโปรโมชั่นแบบพิเศษแบบพิเศษมากเพราะว่า
ค่ะยังไงนะคะ ค่ะ
เราไม่เคยทำสิ่งนี้เลยปีนี้จะเป็นปีที่สิบแปดของ Lebua แล้วจะเป็นหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นที่เราจะมอบความสุขให้กับคนไทยทุกคนที่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ค่ะ นั่นก็คือ
นั่นก็คือต้องติดตามในทางเว็บไซต์ของเรา
โอเค
นะคะอันนั้นเรายังบอกไม่ได้
เกริ่นใหญ่มากเลย
เกริ่นใหญ่มาก
เกริ่นใหญ่มาก เดี๋ยวไปติดตามใน
ต้องมาติดตาม
เว็บไซต์ของเลอบัว
ในเว็บไซต์ของ Lebua
เห็นการปรับตัวแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าเราผ่านเราเราต้องปรับตัวเยอะมากเหมือนกันนะคะทีนี้อยากจะถามอีกหนึ่งคำถามว่าเอ่อเราคิดว่าหลังจากนี้เราจะยังไงต่อดี
ค่ะ
เราไม่แน่ใจว่าโควิดมันจะมันจะ over เมื่อไหร่วัคซีนจะใดๆไหมอะไรอย่างเงี้ยทางพี่อินมี
ค่ะ
plan ไว้ไหมคะว่า Lebua จะเดินหน้าไปทางทิศทางไหนต่อจากนี้
ก็เรียนตรงๆว่าตอนนี้มีความรู้สึกว่าค่อนข้างจะพอใจแล้วก็คิดว่าเราน่าจะเดินมาถูกทางแล้วนะคะและเราก็คงจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
ทำเดินหน้ายึดมั่นในในทิศทางที่เราเดินเนี่ยให้ให้มั่นคงแล้วก็
ค่ะ
สื่อสารออกไปในกลุ่มลูกค้าคนไทยให้มากขึ้น
ให้มากขึ้น
เชื่อว่ารวมทั้งตัวเองเนี่ยตั้งแต่มีโควิดมาต้องยอมรับว่าเรามีประสบการณ์การเที่ยวเมืองไทยมากขึ้น
จริง
เรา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 รู้สึก ยังไงอะซาบซึ้งแล้วก็ชื่นชมในเมืองไทยมากขึ้นเพราะว่าเราเรามีการเห็นภาพจากคนนู้นคนนี้ไปเที่ยวที่นั่นที่นี่มัน
ค่ะ
unseen ไปหมด
ค่ะ
จริงๆแล้วเลอบัวเองก็ยังมี
เพราะเราไม่เคยเที่ยว
ใช่ Lebua เองก็มีอะไรที่ unseen เชื่อว่ามีอะไรที่ unseen อีกมากมายแล้วก็ Amazing มากๆที่อยากให้
อืม
คนทั่วประเทศเนี่ยหมุนเวียนกันเราไปเที่ยวจังหวัดคุณคุณมาเที่ยวจังหวัดเราอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการช่วยกันแล้วมันเป็นการแสดงออกถึงพลัง
ค่ะ
ทีมไทยแลนด์ว่า
อืม
ถ้าเราจะรอดเราต้องรอดไปด้วยกันและเราต้องรอดไปด้วยกันให้ได้
จริง สุดท้ายพี่อินมีอะไรอยากจะฝากไหมคะใครที่กำลังสู้อยู่กับวิกฤตนี้
ก็
หรืออยากฝากเอ่อเขาเรียกอะไรนะขายของ
เอาได้ก่อนอื่นนะคะถ้าจะฝากคืออยากจะให้กำลังใจ
<laughs> ค่ะ
ให้กำลังใจทุกๆท่านเลยที่ที่อยู่ในวิกฤตนี้อินเชื่อเสมอว่าถ้าเรา ไม่ทิ้งกันนะคะแล้วเรามีความตั้งใจเนี่ย ยังไงเราต้องผ่านมันไปให้ได้ขอให้คิดบวกไว้แล้วก็ทำทำต่อไป
ต้องลงมือทำ
เราต้องลงมือทำคิดแล้วทำไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นยังไงคิดคิดถึงปัจจุบันอย่างเดียวไม่ต้องไป อะไรอาวรณ์กับอดีตเพราะมันไม่ได้เป็นเครื่องการันตีความสำเร็จในอนาคตอีกต่อไป
ค่ะ
และก็ไม่ต้องกลัวอนาคตเพราะมันยังมาไม่ถึงอยู่กับปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุด
วันนี้ครบทุกแง่มุมนะคะหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะมาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้นมาที่ Lebua มากขึ้นแล้วก็น่าจะได้แรงบันดาลใจในการเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ
ฝ่าทะลุ
ต่อสู้
วิกฤต
เราต้องรอดไปให้ได้เราต้องไปรอดไปด้วยกัน
จากพี่อิน ค่ะกับผู้บริหารคนเก่งจาก Lebua วันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ